เดี๋ยวเราจะมาเสนอมานำเสนอมา แต่ละกลุ่มนะคะ ในห้องเรามีกี่กลุ่มนะ
สี่
สี่กลุ่มนะคะ เตรียมความพร้อมเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยค่ะ
พร้อมไหมพร้อมพร้อ
พร้อมค่ะ
มนะคะ มีอยู่สี่กลุ่มจะออกมานำเสนอ ซึ่งครูพิมบอกว่า กลุ่มที่1คอมเมนต์กลุ่มที่
สี่
4กลุ่มที่
สอง
2คอมเมนต์กลุ่มที่ 1กลุ่มที่3คอมเมนต์กลุ่มที่
สอง
2
กลุ่มที่สี่
กลุ่มที่ 4คอมเมนต์กลุ่มที่3นะคะ
กลุ่มที่สาม
ซึ่งเราจะคอมเมนต์เพื่อให้พวกเราจดคำคอมเมนต์ว่าอันไหนที่เพื่อนทำดีอยู่แล้ว อันไหนที่เพื่อนควรจะพัฒนานะคะ เพื่อให้ดียิ่งขึ้นนะคะอ่ะเมื่อพร้อมแล้วครูพิมก็จะยกเวทีนี้ให้พวกเรานะคะเอาขอเชิญกลุ่มที่1ออกมานำเสนอเลยค่ะ
กลุ่มเขาค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยุทธพรธรรมชัยอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเพรดาอ่อนศรีค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัชยาวิไลวัฒน์อยู่ชั้น มัธยมศึกษาปีที่1/7ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายนภัสอาจารย์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวรมาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7ครับ
วันนี้เราจะมานำเสนอวิธีการทางประวัติศาสตร์ วิธีการทางประวัติศาสตร์คือการศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์แบ่งเป็น 5 ขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกหัวข้อที่จะศึกษา ศึกษาอะไร สมัยไหนอย่างไร เลือกประเด็นที่สนใจ
2. รวบรวมหลักฐาน ซึ่งหลักฐานมีอยู่2ประเภทคือ แบบลายลักษณ์อักษรและไม่ลายลักษณ์อักษร แบบลายลักษณ์อักษรจะมีตัวหนังสืออยู่ในศิลาจารึก ใบลานหรือพงศาวดาร ส่วนแบบไม่ลายลักษณ์อักษรจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่น โบราณสถานและโบราณวัตถุค่ะ
3. การประเมินคุณค่าหลักฐาน ประเมินภายนอก ดูว่าจริงหรือปลอม ประเมินภายในอ่านดูน่าเชื่อถือไหม เป็นกลางของข้อมูลหรือไม่
4. วิเคราะห์ข้อมูล จากความสัมพันธ์ของข้อมูล เรียงความสัมพันธ์ของข้อมูล
5. เรียบเรียงและนำเสนอ จัดพิมพ์ลูกเล่น และนำเสนอผลงาน
ขอบคุณค่ะ ปรบมือให้เพื่อนค่ะ เตรียมคอมเมนต์เพื่อนได้เลยนะคะ เตรียมตัวแทนคอมเมนต์เพื่อนได้เลย เชิญกลุ่มที่2ค่ะ กลุ่มที่สองกลุ่มที่หนึ่งเดิมค่ะ อ่ะปรบมือให้เพื่อนกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่สอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาริสรา อาสุนีอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายฉัตรชัย สมบัติกุล อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7ครับ
สวัสดีครับผมเด็กชายสุริยแสงแก้วอยู่ชั้นม.1/7ครับ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงอัครเชษฐ์อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพร ทอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1/7
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ กับกระบวนการศึกษาทางประวัติศาสตร์โดยใช้หลักเหตุผล เพื่อให้ความรู้และคำตอบที่เชื่อว่าสามารถสะท้อนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ อดีตที่สามารถตรวจสอบได้มากที่สุด โดยปราศจากข้อ ขออภัยค่ะ โดยปราศจากอคติประกอบด้วย
1. การรวบรวมหลักฐานประเด็นที่ต้องศึกษา เกิดการตั้งคำถาม 2. การรวบรวมหลักฐาน เป็นการสืบค้นหลักฐานจากแหล่งที่มาต่างๆและแตกต่างกัน
3การคัดเลือกหลักฐาน เมื่อรวบรวมหลักฐาน ต่างๆได้แล้ว ผู้ศึกษาต้อง คัดเลือกข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสามารถ นำไปใช้เป็น หลักฐานอ้างอิงและ สิ่งที่เกิด ได้ 4. การ วิเคราะห์ ตีความ และการประเมิน ขั้นตอนสำคัญ อัน ของวิธี ทางประวัติศาสตร์ เพราะผู้ศึกษาต้อง ไต่สวน หลักฐานที่เกี่ยวข้อง กันเพื่อให้ได้ ข้อเท็จจริงที่เชื่อถือได้และ ได้รับ การ ยอมรับมากที่สุด โดยเน้นวิเคราะห์ ความน่าเชื่อถือ ของหลักฐานด้วย การประเมินภายนอกได้แก่ การประเมินผู้บันทึกหลักฐาน และตรวจหลักฐาน การประเมินภายใน ซึ่งเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลจากหลักฐาน รวม สมัยอื่นๆ
ข้อที่ 5 และเชื่อมโยงความสำคัญของหลักฐาน ผู้ประเมินหลักฐานจะต้องศึกษาว่าหลักฐานแต่ละชิ้นสามารถนำไปเชื่อมโยงกับหลักฐานอื่นๆได้อย่างไร และนำไปใช้ในลักษณะใดค่ะ ข้อที่ 6 การนำเสนอ
กระบวนการ กระบวนการศึกษาเกี่ยวกับ กระบวนการศึกษาทางประวัติศาสตร์ ไม่เพียงแต่ช่วยให้คำอธิบายเกี่ยวกับข้อเท็จจริงในอดีต น่าเชื่อถือและเป็นที่ยอมรับ ยังช่วย หากยังช่วยให้ผู้ศึกษาทางประวัติศาสตร์ มีความคิด มีความคิดที่ ที่มีความคิดและความเป็นกลางในการ มีความเป็นกลางในการใช้วิจารณญาณด้วย
ปรบมือให้เพื่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอุศนีแก้วคำศรี
ดิฉันเด็กหญิงณดาศรีสัง
ดิฉันเด็กหญิงจิรนันท์กากี
กระผมเด็กชายณัฐศักดิ์ ประถม
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกระบวนการทางประวัติศาสตร์
กระบวนการศึกษาทางประวัติศาสตร์ โดยใช้หลักเหตุผล เพื่อให้ได้ความรู้และคำตอบที่เชื่อว่าสามารถสะท้อนข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอดีตที่ตรวจสอบได้ และถูกต้องมากที่สุดโดยปราศจากอคติ ประกอบด้วย
1. แบบประเมินศึกษา ประเมินศึกษาเป็นการตั้งคำถามหรือไต่สวนข้อมูลเพื่อนำไปสืบค้นหาคำตอบที่ต้องการศึกษา
2. การรวบรวมหลักฐาน เป็นการสืบค้นเพื่อให้เข้าถึงหลักฐานและข้อเท็จจริงในอดีต
3. การคัดเลือกหลักฐาน เมื่อรวบรวมหลักฐานต่างๆได้แล้ว ผู้ศึกษาต้องคัดเลือกข้อมูลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสามารถนำไปใช้เป็นหลักฐานอ้างอิง หรืออธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นได้
4. การวิเคราะห์ ตีความ และประเมินหลักฐาน เป็นขั้นตอนสำคัญของวิธีการทางประวัติศาสตร์ เพราะผู้ศึกษาต้องไต่สวนหลักฐานที่เกี่ยวข้องกันเพื่อให้ได้การยอมรับมากที่สุด โดยวิธีการสองอย่างดังต่อไปนี้ 1. การวิเคราะห์ภายนอก ได้แก่การประเมินผู้บันทึกหลักฐานและตัวหลักฐาน 2. การประเมินภายใน ซึ่งเป็นการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลและหลักฐาน
5. การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของหลักฐาน เมื่อผู้ศึกษาประเมินหลักฐานต่างๆ และจะต้องศึกษาว่าหลักฐานแต่ละชิ้นสามารถนำไปเชื่อมโยงกับหลักฐานอื่นๆได้อย่างไร และใช้ในลักษณะใด
6. การนำเสนอข้อเท็จจริง จากที่ผู้ศึกษาสามารถกลั่นกรองและคัดเลือกหลักฐานที่ถูกต้องตรงกับข้อเท็จจริงและเชื่อมโยงเป็นภาพเดียวกันได้แล้ว จะต้องนำหลักฐานเหล่านั้นมาสรุปเหตุผลและสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กระผมเด็กชายธีรต้นกิจครับ
ผมเด็กชายพิชระคำพา
กระผมเด็กชายรังสิมันต์ นาทรง
กระผมเด็กชายยาครับประสบโอ
กับผมเด็กชายต้นกล้าชียดี
วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องวิธีการทางประวัติศาสตร์ 1. การกำหนดประเด็นศึกษา ประเด็นศึกษาที่เราต้องการศึกษาเกิดจากการตั้งคำถาม และสงสัยในข้อมูล
สอง
เพื่อนำไป
สองคือการรวบรวมหลักฐาน เป็นการสืบค้นข้อมูลเพื่อให้เข้าถึงหลักฐานและข้อเท็จจริงในอดีต
3. การคัดเลือกหลักฐาน เมื่อสามารถรวบรวมหลักฐานต่างๆได้แล้ว ผู้ศึกษาต้องคัดเลือกหลักฐานที่สามารถอ้างอิงหรืออธิบาย
4การวิเคราะห์ตีความและประเมินหลักฐาน เป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของวิธีการทางประวัติศาสตร์ โดยผู้ศึกษาต้องไต่สวนว่า หลักฐานนี้เกี่ยวข้องกันเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงที่น่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับมากที่สุด โดยวิเคราะห์จากการประเมินหลักฐานภายนอกและการประเมินหลักฐานภายใน 5การเชื่อมโยงความสัมพันธ์ของหลักฐาน ผู้ศึกษาจะต้อง